เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับผมเพิ่มยอดวิวในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะแต่ขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวให้มาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเรามาเข้าที่ Google นะครับผมเราให้มาพิมพ์ค้นหาตามผมไปกันนะครับว่า kmm-th นะครับผมให้พิมพ์ค้นหาตามผมมาแบบนี้เนาะ แล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะผมเราก็จะเด้งเข้าไปในเว็บไซต์ผมในเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะเข้าไปกันได้เลยผมกับเว็บไซต์เนาะไม่ใช่เด้งแล้วผมค้นหาเจอเนาะก็กดเข้ามาผมแล้วพอได้เข้ามาในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์ก็จะมีได้กดลงชื่อใช้งานกดสมัครสมาชิกกันนะผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็กดสมัครกันได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาติ๊กที่ตรงด้านนี้ไปผมเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะหรือว่าใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับผมเราจะลงชื่อใช้งานก็เรากดลงชื่องานตรงนี้กันได้เลยเนาะ กดลงชื่อเข้าใช้งาน แล้วพอได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีปุ่มบริการให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้แบบนี้แล้วผมก็จะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถจะมาทำการกันได้นะครับผมก็ตามนี้เลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตัวด้านนี้เราจะเติมเงินก็เรามากดที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันเลยที่เติมเงินนะผมหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เนาะแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกกันได้ผมเป็นช่องทางกันแบบนี้เลยเนาะจะมีทั้งช่องทางการเติมเงินแบบสแกน QR Code จะอั่งเปา Wallet หรือโอนเงินแบบแนบสลิปคริปโตเคอเรนซีหรือ True Money Wallet และ Perfect Money เราก็สามารถเลือกกันได้ด้วยนะผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะสะดวกสนใจช่องทางไหนเราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้นะครับผมได้เติมเงินไปได้แล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมก็เรากดกลับมาเนาะที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยผมก็กดกลับมากันได้เลย แล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็มาเลือกกันเลยนะผมที่หมวดหมู่เนาะเมื่อกี้ผมก็เลือกหมวดหมู่ไปเลยผมแพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็มาเลือกผมที่หมวดหมู่ เมื่อกี้เป็นการเพิ่มยอดวิวของคลิปวิดีโอเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยผมเราก็กดเลือกกันไป แล้วพอเลือกไปได้ที่หมวดหมู่อะไรแบบนี้แล้วผมเราก็เลือกบริการกันต่อแล้วเนาะก็เลือกกันได้เลยนะผมก็จะเลือกเป็นอันนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมก็กดไป แล้วพอได้เลือกทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วนะผมก็เรากดกลับมานะครับผมที่คลิป TikTok ของเราที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเนาะก็มาคัดลอกลิงก์นะครับผม แล้วพอได้ลิงก์คลิปวิดีโอ TikTok เรากันมาแล้วก็ให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ได้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะเพิ่มไปเลยแล้วผมก็ใส่ไปสัก100แล้วกันเนาะแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลย พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วผมสั่งซื้อของเราก็ได้ระบบผมขึ้นมาแจ้งบอกกันแบบนี้ด้วยเนาะว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้เนาะถ้านี้ง่ายๆแล้วผมก็เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเนาะหรือว่าใครถ้าผมได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์ถ้าผมว่าออเดอร์เป็นยังไงนอกจากการสั่งซื้อผมเราก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่ประวัติการสั่งซื้อกันเนาะ แล้วพอได้เข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมประวัติการสั่งซื้อก็ได้มีแล้วได้เข้ามาดูกันแบบนี้เลยนะผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เนาะ ก็สามารถจะเข้ามาดูกันได้อย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้เขาก็มีการแจ้งบอกจากทางเว็บไซต์มาผมว่าเราดำเนินการนอกจากสถานะออเดอร์นะผมทีนี้ให้เราไปก่อนสักครู่นะผมไม่ต้องไปใจร้อนหรือรีบๆเลยมากมายเนาะเดี๋ยวเว็บไซต์เขาก็กำลังดำเนินการให้เราหรือว่ากำลังทำออเดอร์ให้เราเนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่กำลังรออเดอร์กันอยู่นะผมหรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอื่นเพิ่มเติมในทางเว็บไซต์ผมหรืออยากจะดูบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมเนาะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าบริการเนาะถ้าใคร สำหรับใครที่สนใจเนาะก็พอได้กดเข้ามากันแล้วผมที่หน้าต่างตรงนี้เนาะก็จะมีบทบุบริการอื่นเยอะแยะมากมายทางเว็บไซต์ครับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาดูกันได้เลยนะครับผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะสนใจอยากจะทำบริการไหนหรือว่าสนใจอยากจะดูบริการรายละเอียดอะไรยังไงตรงไหนผมเราสามารถที่จะกดเข้ามาแล้วก็มาดูกันได้เลยเนาะ หรือว่าใครในหน้าที่นี้ในระหว่างนี้ผมที่กำลังดูบริการอะไรกันอยู่แบบนี้หรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานอะไรนะผมหรือว่าเอาไว้ง่ายๆแล้วผมใครใช้งานเว็บไซต์กันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาเนาะอยากจะแจ้งปัญหานะผมเราสามารถที่จะกดกลับมาที่หน้าต่างแรกเว็บไซต์กันได้นะผมเราจะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้เราได้กดเข้าไปกันได้ผมเพื่อมาแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะแล้วเขาก็จะขึ้นช่องทางการแจ้งปัญหาให้เราได้2ช่องทางแบบนี้เราก็เลือกกันได้เลยนะผมจะมีช่องทางการแจ้งปัญหากับแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือหรือว่าจะมีการแจ้งปัญหากับแอดมินผ่านช่องทางไลน์เราก็สามารถจะเลือกกันได้นะผมในช่องทางการแจ้งปัญหาเนาะเกิดปัญหาอะไรยังไงแล้วสะดวกช่องทางไหนก็เลือกไปได้เลยนะผมใน2ช่องทางนี้เนาะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะครับผมตามนี้เนาะหรือว่าใครนะผมที่ได้อันนี้เนาะใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้เกิดปัญหานะผมไม่ได้จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหากับแอดมินเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีนะผมหรือว่าใครที่ได้ใช้งานไปแล้วก็ปกติดีแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะ สำหรับใครนะผมที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะผมเราสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ แล้วพอได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนนะผมที่หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามารับแนะนำเพื่อนกันได้ง่ายๆเลยเนาะเพียงกดเข้าคลิกเข้ามากันแล้วผมเราก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้เนาะเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเนาะให้เข้ามาในเว็บไซต์ผมเพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์นะผมตอนนี้ง่ายๆก็เป็นการแนะนำให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วนะผมสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ตามนี้เลยนะครับผม หรือว่าใครนะผมเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับใครผมที่ใช้งานในมือถือเนาะที่ทำการต่างๆในเว็บไซต์แล้วทำการในมือถือนะผมแล้วเกิดมีหน่วงมีอะไรบ้างนะผมแล้วอาจแบบว่าค้นหาแล้วมันยังไงนะผมแล้วอยากจะใช้งานกันได้แบบง่ายๆนะผมตอนนี้เว็บไซต์ผม kmm-th นะผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะผมให้ท่านได้สามารถที่จะโหลดติดตั้งกันได้ผมไว้บนมือถือของท่านได้ใช้งานกันได้แบบสะดวกรวดเร็วกันได้ด้วยเนาะใครเกิดสนใจผมในการใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบลื่นๆไหลๆแล้วผมแล้วใช้งานกันได้แบบง่ายๆก็สามารถที่จะมาโหลดนะผมเป็นแอปพลิเคชันให้ไปใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยนะผมเป็นแบบนี้เลยเนาะก็ตามนี้กันได้เลยนะครับผมก็ตามนี้กันไปเนาะ และเพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วผมเลยลองกลับมาดูที่ยอดของคลิปวิววิดีโอ TikTok เรากันดีกว่าเป็นไงบ้างเนาะผมลองรีหน้าจอไปดูแล้วกันนะครับผม แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่แล้วผมตอนนี้ยอดวิวของคลิปวิดีโอ TikTok เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วเนาะเหมือนจะมีการแถมด้วยหรือเปล่านะผมก็เพิ่มขึ้นไปเป็น251เลยเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครสนใจอยากจะเข้ามาทำตามเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ผมไปท่านได้กดเข้ามาแล้วมาทำตามผมกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาทำตามกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาจะออเดอร์ล่าช้าหรือว่ายังไงผมในการใช้งานเว็บไซต์เนาะสามารถที่จะแจ้งปัญหากับแอดมินตามที่ผมได้บอกกันไปได้ผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนนะผมหากเข้ามาใช้ทำตามกันเนาะเผื่อออเดอร์ล่าช้าเขาจะได้เร่งยอดให้หรือว่าออเดอร์ยกเลิกเขาจะได้คืนเงินให้อะไรแบบนี้นะผมก็ตามนี้กันไปเนาะ แล้วในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมต้องฝากเอาไว้ในเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วผมพูดอะไรผิดไปผมต้องขอโทษกันด้วยนะผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เนาะหรือว่าถ้าพูดไปแล้วก็เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วจบถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ